คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับที่ เอฟ ซี เคารพนับถือและที่ผมเคารพนับถือ พระสยามเทวทิราชที่ปกบ้านคุ้มเมืองของเรานะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
ดาวติ๊กต็อกคนใหม่ถือกำเนิดแล้ว ด้อมลูกโม่เปเรวัชไม่ยั้งแถมส่งของขวัญให้เพียบ ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่านาทีนี้ชื่อของพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด เจ้าของฉายามือปราบขุนดง กำลังเป็นชื่อที่ใครๆหลายคนก็อยากทำความรู้จัก หรืออยากฟังเรื่องเล่าขานตำนานของเขา ที่พักหลังๆนี้กลับกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน จากวลีเด็ด ไอ้พวกนี้มันขี้ตีนเราจะเป็นเจ้าพ่อได้ไง ที่ได้ไปลั่นวาจาในรายการโหนกระแสจากกรณีคดีกำนันนกโดยเป็นบุคลิกที่พูดตรงไปตรงมาไม่เกรงใจใคร จนทำเอาถูกอกถูกใจชาวเน็ต พร้อมพากันต่อคิวรอสมัครเป็น เอฟ ซี จนตอนนี้มีประชาชนจำนวนมาก รวมตัวก่อตั้งกลุ่มแฟนคลับที่ชื่อว่า ด้อมลูกโม่ ซึ่งมาจากฉายาที่เขาชอบใช้ปืนลูกโม่ในการปฏิบัติหน้าที่ล่าสุดก็ได้เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอีกแล้วค่ะ กระแสไม่ยอมตกเลย เพราะว่าพลตำรวจโทเรวัชได้เปิดบัญชี ติ๊กต็อก ไว้เป็นช่องทางในการไลฟ์สด พูดคุยกับแฟนคลับ และวิเคราะห์คดีต่างๆที่กำลังเป็นประเด็นดังบนสังคมไทย แต่ดูเหมือนว่างานนี้ด้อมลูกโม่จะถูกใจสุดๆ พากันแห่ส่งของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กันล้นหลามเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้บนโลกออนไลน์ก็ยังได้มีการแชร์คลิปไวรัลที่มีสาวคนหนึ่งมีโอกาสได้เจอกับพลตำรวจโทเรวัชแบบตัวเป็นๆ ซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ร้องไห้โฮและพยายามบอกว่าชื่นชมในผลงานของท่านแค่ไหน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่สร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นแก่ผู้ที่พบเห็นไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ โดยคลิปดังกล่าวโด่งดังมากและมียอดเข้าชมหลักหมื่นเพียงไม่กี่นาทีอีกด้วย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับที่ เอฟ ซี เคารพนับถือและที่ผมเคารพนับถือ พระสยามเทวทิราชที่ปกบ้านคุ้มเมืองของเรานะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ พบแต่ความสุขกายสุขใจนะครับ ขอบคุณครับ กดตรงไหน
นี่แหละครับ มุมขวานี่แหละครับ
มุมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่แว่นก่อนเดี๋ยวกดผิด
มุมขวาบนสุด
เดี๋ยวนะลูก เลิกแล้ว
มุมขวา
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ที่เป็น
มีคนกดถูกใจเท่าไหร่นะ
แปดล้านหนึ่งแสนครับ เป็นอันดับสอง
ไหนมึงดูตรงไหนวะแปดละ
นี่ครับแปดล้าน
นายหนูเห็นตรงไหนอะ
นี่ครับ
ผมเห็นว่า
เห็นแค่แปดใช่ไหมของท่านใช่
คนถูกใจสองจุดสี่
นี่แปดล้าน
อ๋อคุณดูในเครื่องคุณใช่ไหมมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ เท่ากันนะของคุณอาก็เหมือนกันเนี่ยถูกใจเนี่ย
อ้าวแล้วเครื่อง มันหรือเครื่องโทรศัพท์ผมมันห่วยมันเก่าไปวะ
แปดล้าน ได้รถไฟสองขบวนครับวันนี้
อะ อะไรนะ
ได้รถไฟสองขบวน
รถไฟยังไงเหรอนะ
มันเป็นของขวัญนะครับที่มันเป็นเงินนะครับ ต้องเข้าไปดูเขา
ไหน
ต้องเข้าไปดูหลังจบไลฟ์แล้ว
จบไลฟ์ใช่ไหม
ใช่
ไม่แล้ว สองจุดสี่ แล้วผมมองว่ากดถูกใจเนี่ย สองจุดสี่ เค เนี่ยคือผมคิดว่ามันแค่
อ๋อคน
สองพันจุดสี่
อันนี้ อันนี้สองแสนนะครับคนติดตามเป็นสองแสนแล้วครับตอนแรกมันแสนกว่าครับ
ฮะ คนติดตามคนติดตามนี่คืออะไรที่ที่รูปหัวใจเนี่ย
ใช่ ในใน TikTok ใช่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 
คนติดตามพ่อตอนเนี้ยสองแสนสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะลองดูดิ
ใช่ครับใช่ครับตอนแรกแสน แสนกว่า
ตอนแรกแสนสี่
ใช่ใช่ วันนี้เพิ่มมาเป็นสองแสน
ไอ้หนูที่อีกช่องหนูออกไปนะลูกอย่ามาปลอมเป็นผมเลยมาใช้ชื่อเหมือนกันเลยมีคนติดตามสักห้าพันกว่าคนนะตอนนี้ผมสองแสนกว่าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ
นี่ครับ สองแสนสองเนี่ยครับ
นะ สองแสนสองโอ้โอ้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์เรื่องที่มันเป็นประโยชน์อยากถามอะไรเดี๋ยวนะ
ใช่
เดี๋ยวท่านก็เก่งเอาของขวัญ อะไรวะ
จะขึ้นเงินมา
ไปขึ้นเงินขึ้นไม่เป็นตายห่า ไอ้นี่นะ <laughs> เออเดี๋ยวต้องให้โอ๊ตกับไอ้โอ๊กมันทำให้ ขอบคุณมากอุตส่าห์ส่งของขวัญให้โอ้ยเป็นคนแก่ก็ทำมาหากินได้มั้งเนี่ยนั่งเห่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ตังค์นะเนี่ยมาเนี่ย นะ
ค่ะ
รวยแล้ว <laughs> รวยแล้ว
เก้าพันบาท
อะไรนะ มันดูยังไง
ได้หมื่นหกร้อยเหรียญทองเท่ากับเงินเก้าพันบาท
หมื่น
เอาไม่ใช่
มันต้องไปซื้อยังไงนะ
ต้องไปซื้อเลยนะคะ
ดูไม่เป็นลูกชายผมก็ดูไม่เป็นโอ้โหมึงไปเรียนมาไม่จบยันปริญญาโทเกียรตินิยม ฮะไอ้รุ่นผมนี่มัน
นี่รถสปอร์ตมาอีกคัน
เออรถสปอร์ตด้วย
รถสปอร์ต ไม่คือรุ่นผมเนี่ยเล่นไลน์ได้นี่ก็บุญแล้วมา